มาครับวันนี้พี่ๆ FC ครับ ตระเวนแดก Channel จะพามาดูร้านไก่ย่างหนังกรอบ วันนี้มีลูกค้ามาขอเรียน หมักไก่ มาเรียนสูตรจะเอาไป น่าจะไปทำขายนะครับ อันนี้มาเรียนเหรอครับเนี่ย
จ้ะเขามาเรียน
คนนี้เหรอ
เขาไปขายที่นู่น
ขายไหน
บางลำพู
บางลำพู
อืม
บางลำพู
ลำพูในตลาดในเมืองอ่ะ
อ๋อ
ที่ขายพวกต่างชาติเยอะ
อืม ต่างชาติชอบเหรอ
ๆไม่รู้เดี๋ยว ก็ไม่แน่นะ เขาขายส้มตำไก่ทอด
อันนี้เพิ่งมาเรียนหรือว่ามาเรียนกี่วันแล้ว
เพิ่งมาวันนี้วันแรกใช่ไหม วันแรก
<laughs>
คนกะเหรี่ยง
พี่บอยลงมา
เดี๋ยว เอาเลือกออกก่อน
มาเรียนนี่ มาเรียนทำอะไรมั่งเรียนตั้งแต่หมักเลยปะ
ตั้งแต่หมักมัดย่างแล่พี่หลายอย่าง
อืม ก็คือเราจะบอกหมดเลยว่าซื้อไก่แบบไหนเอามาหมักยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่พี่
อืม
อันนี้เขามาซื้อน้ำซอสแล้วก็สอนหมักเลย
ซื้อน้ำซอสจากเรา
มันอยู่กับเล็บขายอยู่ ขวดละ55 บาทครับ
อืม น้ำซอสนี่หมัก แล้วมันต้องเพิ่มอะไรไหม
เพิ่มพริกไทยหอมกระเทียมครับ
เพิ่มพริกไทยหอมกระเทียม
เราที่เราไม่ใส่เพราะว่ามันจะเสียครับทำให้ไก่เสียง่าย
อ๋อก็คือเรา
ถ้าหมักไปในขวดเลยอะครับ
ก็คือเหมือนกับเราต้องมาเพิ่มต่างหาก
ใช่เพิ่มธาตุ
อืม
คิว24คุณพี่อะ19
วันนี้เตรียมมา กี่พัน
2,000ครับถึงแน่นอนวันนี้
วันเนี้ย
ถึงแน่นอน และก่อเพิ่มอีกหนึ่งเตาข้างหลัง
3-4วัน 3-4 วันมานี้นี่คนอั้นเลยไม่มาเลย
ไม่อั้น
กะว่าวันนี้มาเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
2,000 ไม้วันนี้เตรียม อันนี้ก็ยังเตรียม
นี่พี่เราสัมภาษณ์คนย่างเนี่ยคนย่าง
เตรียม เขาเรียกอะไรอะ แจกบัตรคิวเหมือนเดิม อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำพริกปลาร้าครับพี่
โอ้
ใช่ครับคือย่าง
จิ้มกับข้าวเหนียวนี่น่าจะอร่อยนะดู
ใช่ ใช่ครับ แต่ย่างพวกหมู พูดได้ไหมพูดไทยได้ไหม ไม่ได้นี่นะคนนี้ดีกว่าผู้ชายดีกว่า
อันนี้ พี่มาจากไหนเนี่ย มาด้วยกันปะ กับคนทำไก่อยู่นะ
มาด้วยกัน
อ๋อมาด้วยกันนะ อันนี้คือจะไปขายที่ตลาด
ใช่ครับ ขายที่บาง
มาวันนี้วันแรก
วันแรกครับ
มาลองย่างเลยอ่ะ
ที่เอาของมาที่เลยครับ
ดูครับ กำลังย่างอยู่ อันนี้พี่ก็มาเรียนย่างนะครับ
ได้
ส่วนแฟนอีกคนก็ กำลัง เรียน เสียบไม้ ไก่เสียบไม้อยู่นะครับ ฝึกทำคนละหน้าที่
งั้นคิว ได้ ได้ร้านไก่ก่อนครับ160ครับ เอาเนี่ย ได้พี่ อันนั้นไก่กี่ไม้
คนหนึ่งไม่ต่ำกว่า5ไม้นะครับเนี่ย
ยังไม่ได้ครับ แปด 10ใช่ไหม10เช้านี้ลดจาก8
อันนี้เป็นร้าน ข้าวหมูอบ ใช่ไหม
ติดตามมานานแล้วนะ
ฮะ
ติดตามมานานแล้ว
จริงป่ะ
จริงสิคะ
ติดตามทางช่องไหนครับ
ฮะ
ทางช่องทางไหน
ยูทูบไงนานแล้วพี่ทำนานแล้วนะ
YouTube ผมทำเพิ่งจะ2 เดือนกว่าเอง
นั่นแหละก็เนี่ยแหละว่า
<laughs>
ตอนสอง
เพจได้ติดตามยัง เพจได้ติดตามยัง
ตามแล้ว
อ๋อ
เนี่ยค่ะแล้วข้าวหน้าหมูอบจุกๆไปเลยค่ะฉ่ำๆไปเลยค่ะ
ช่ำๆเลย
ฉ่ำๆไปเลยค่ะข้าวหน้าหมูอบ
ถ้าเที่ยงนี้ยังไม่หมดก็น่าจะได้ลอง พอดีกินข้าวเช้ามาแล้วครับ อันนี้เหมือนกันไหม
ซี่โครงหมูอบหมดจะหมดแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นซี่โครง
ใช่
จะหมดแล้ว
เนี่ยเขาเอาแต่ซี่โครง
แสดงว่าวันนี้แม่ค้ามันน้อย
ค่ะลูกค้าขาข้าวหน้าหมูอบซี่โครงหมูอบฉ่ำๆกันไปเลยจ้า25 บาทเลยจ้า
ถูกมาก25 บาท
มีที่นี่ที่เดียวค่ะพี่ญาคนรุมค่ะ
ใช่ มีที่ร้านพี่ญาคนรุมคนเดียวอย่างเดียวเลย
ฉ่ำๆไปเลยค่ะ
ถ้าขายอยู่ข้างนอกนี่ราคาเท่าไหร่
ขายอยู่50
50
ใช่ แต่ว่า ได้น้อยๆคน
อ๋อคือเราคอนเซปต์พี่ญา คือ
แต่ว่า
ถูก ดีและอร่อย
เสร็จพี่ญาถูกและดี
อ่าคือ อาศัยว่าเราขายได้เยอะถูกไหม
ใส่ขายได้เยอะ
อ่า คือขายถูกขายได้เยอะดีกว่าขายแพงขายได้น้อยนะ
ใช่
ใช่ไหม ถูกไหม
ใช่ค่ะ25 บาทกันเลยจ้ะข้าวหน้าหมูอบซี่โครงหมูอบค่ะ
ไปนั่งในรถเหรอ
จุๆกันไปเลยจ้ะลูกค้าจ๋า
อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวหน้าหมูอบซี่โครงหมูอบ
ข้าวหน้าหมูอบ
หมูอบก็ได้ เอาซี่โครงหรือเอาหมูเอาเนื้อ
นี่ค่ะจุๆไปเลยจ้ะ
25 บาทนี่
25 บาทนะคะ
หากินที่ไหนไม่ได้นะครับเงี้ย
จุๆไปเลยค่ะ
อื ม โหวันแรกที่แม่ค้ามานี่
9:30หมดเลย
ก็นั่นเลยดิเที่ยงกะมาดู
ได้แค่200เองนะ
200ถ้วย
95ถ้วย
โอ้
เราไม่รู้ว่าต้องทำขนาดไหน
คือไม่รู้ว่าลูกค้าจะเยอะอย่างนี้ ผมบอกเลย ถ้าแม่ค้ามาใหม่ๆเนี่ย จะบอกเลยถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเตรียมมาเหอะ
วันนี้ทะลุร้อยไปแล้ว
ฮะ
ทะลุร้อยไปแล้วมั้งวันนี้
วันเนี้ย
มาแต่เช้าอ่ะ
ตกร้อยแล้วเหรอ
ออกจากบ้านตี 5
มาถึงนี่กี่โมงนี่อยู่ที่ไหนนครปฐม
มาถึงนี่ยังไม่6 โมงเลยอยู่ปากเกร็ด
อ๋ออยู่ปากเกร็ด คือมีหน้าร้านด้วย มี หน้าร้านก็อยู่ที่ปากเกร็ดเนี่ยนะ อ้าวแล้วตอนนี้ใครขายอ่ะ
ไม่มีใครขายยกมานี่หมดเลย
เป็นร้านตัวเองหรือว่าร้านเช่า
ร้านหนูเองเป็นตลาด
แล้วทำไมไม่หาคนขายตรงนู้นด้วยอ่ะ
ไม่ได้อยากมาที่นี่ก่อน
อ๋ อ
ก็มาเสนอพี่ญาพี่ญาบอกมาได้เลยพรุ่งนี้มาเลยนะ
อืมอืม โอ้
พี่ญาโทรไปเลยนะคะพรุ่งนี้มาเลย
ถ้าพี่แบบว่ามาดูลาดราวก่อนนะก่อนที่จะมาลงนะ พี่รู้เลยว่าเสาร์อาทิตย์ คนแน่น ยังไงมาเท่าไหร่ยังไงก็หมด
พรุ่งนี้จัดเต็ม
โอเคนะครับฝากร้านด้วยนะครับ
ฝากร้านด้วยนะคะ
ใครมาที่ ร้านพี่ญาคนรุม
ข้าวหน้าหมูอบฝากร้านด้วยนะคะ
ก็ แวะเข้ามาได้
พี่ญาคนรุมค่ะถูกและดีเท่านั้น
ถูกและดีโอเคครับผม